ซื้อสดซื้อสดไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส่งมอบ Highlander เกรด แซด พี เกียร์ธรรมดาสีขาวมุก ถือว่าเป็นตัวท็อปของตัว Highlander ขับ สอง นะคะ ในเกียร์ธรรมดานะคะ วันนี้เจ้าของเดินทางมาถึง หกร้อย กิโลมารับเองถึงที่นะคะ
Wow.
ใครสนใจอยากจะซื้อสดซื้อดาวนะคะ วันนี้เซเลส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงกันว่าอยู่ไกลกันตั้ง หกร้อย กิโลทำไมถึงเลือกออกรถกับเซลเลนะคะ คุณเนมเชิญค่ะ วันนี้เป็นพระเอกหน้ากล้องกับเซลเลเนี่ยขออนุญาตติดไมค์นะคะ ขอสัมภาษณ์เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงนิดนึงเพราะว่าคันนี้ลูกค้าซื้อสดเลย
ครับ
ติดตามกันมานานแค่ไหนแล้วคะคุณเนม
สองปีครับ
สองปีเลยตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
Wow.
ตั้งใจมาหาครับ
ตักหูขอบคุณมากเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
คือลูกค้าอยู่ไกลกันเหมือนกันอยู่กันห่างกันกี่ร้อยกิโลนะประมาณหกร้อยไหม
ประมาณหกร้อยครับ
หกร้อยโลเลยมาจากทางอีสานเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ชื่นใจมากนะลูกค้าบอกติดตามมานานมากแล้วก็แบบสองปีอะจริงๆจะลูกค้าซื้อสดเนี่ยอย่างที่บอกมาตลอดลูกค้าซื้อที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ก็ยังเลือกมาซื้อกับเล
เชื่อใจครับ
เชื่อใจใช่ไหมคะมีไปดูแถวบ้านอะไรมาบ้างไหมคะคุณเนม
ครับ ก็ตั้งใจมาที่นี่เลยครับ
ตั้งใจมาเลยเนาะยังไงก็ซื้อที่นี่โอ้โหชื่นใจฟังแล้วแบบขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ที่ให้เลดูแล
ครับ
แล้วก็หลายๆคนไม่ต้องกังวลนะว่าซื้อรถกับเซลเลแล้วต้องเข้าศูนย์ที่เลหรือเปล่านะคะเลบอกเลยว่าซื้อรถกับเซลเลซื้ออีซูซุกับเซลเลเข้าศูนย์บริการที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ในการบริการเป็นยังไงบ้างคุณเนมรวดเร็วไหมคะ
โอ้ รวดเร็วครับ จองแป๊บเดียวได้เลยครับ
เนาะไม่เกินกี่วัน
ครับ ไม่เกิน
ได้รถ
จองรถมาสามวันครับได้ครับ
สามวันก็ได้รถเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรถคันแรกไหมคะหรือว่าซื้อเพิ่ม
รถซื้อเพิ่มครับ
ซื้อเพิ่มที่บ้านมีอยู่แล้ว
ครับมีอยู่แล้วครับ
ใช้อีซูซุอยู่แล้ว ซื้อเพิ่มเนาะโอ้โหคือเป็นลูกค้าอีซูซุอยู่แล้วทำไมถึงชอบแบบแบรนด์อีซูซุคะ
ใช้อยู่แล้วครับ ครับ มันสวยดีแล้วก็ทนดีครับ
เนาะประหยัดน้ำมันด้วยเนาะวันนี้ก็ส่งมอบรถป้ายแดงซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งนะคะเผื่อใครสนใจแบบคุณเนมอยากจะซื้อสดแบบนี้ไม่ต้องผ่อนเลย
ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ครับ ครับ
จบๆนะคะสองปีติดตามกันมาก็ขอบคุณทั้งครอบครัวที่ให้เลยดูแลขออนุญาตให้ดูตัวรถหน่อยนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเลขออนุญาตเก็บไมค์ไปด้วยเลยคุณเนมค่ะอ่าเดี๋ยวเสียงมีเก็บด้วยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูรถคุณเนมหน่อยนะคะ
ครับ
Highlander เกรด แซด พี สีขาวมุกนะคะคุณว่าค่ะแบบนี้กระจังหน้า body สองพันยี่สิบสาม อะไรทั้งหมดแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะตัวล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้าทับหกสิบ นะคะตัวนี้ก็จะบิ้วไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะภายในตัวนี้ด้านนอกเดี๋ยวลืมบอกเลยตรงนี้จะมี keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกรด แซด พี มาเลยข้างในเลยว่าว้าวสักแค่ไหนนะคะภายในนะคะเป็นเบาะหนังแล้วทั้งหมดเบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction ครบเลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นออโต้หน้าจอขนาด เก้า นิ้วเกียร์เป็นหก speed แบบนี้อ่าเกียร์ธรรมดารุ่นนี้มีให้ทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้ลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้คือ clean clean เนี่ยรถเดิมๆเขาหล่ออยู่แล้วอีซูซุไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะก็ยินดีกับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็เผื่อใครสนใจนะคะอยากซื้ออีซูซุออกกับเซลเลอยู่ที่ไหนก็รถกับเซลเลได้นะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่หรือจะซื้อสดแบบนี้อยากจะมารับเองก็ได้นะคะก็วันนี้ส่งมอบเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงก่อนเจอกันคลิปหน้าเซลเลส่งมอบเคสไหนทำอาชีพอะไรซื้อสดหรือดาวแบบไหนติดตามได้เลยไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ